ตัดมาที่ฝั่งบูทแคมป์เลยแล้วกันโอ้แล้วลงข้างบนกันหมดเลยฮะ เหมือนจะเน้นลงข้างบนกัน หาครับหาใครยังไม่ได้ลงพื้นครับโอ้มาคนเดียวด้วยฮะ ยู ซี ไมรันครับ มาคนเดียวก็เสียวได้โอ้มา ตรงบ้านเขาก็ไม่ใช่บ้านเราครับ มีกันอยู่สองตี้ครับสามตี้ โอ้แล้วสักยังกระโดดร่มอยู่เลยครับ หมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ครับ รอรับอยู่ G Box ว่าไงฮะ G บอง G บองฮะ G Box สิ ยังครับยังไม่ยิงกัน มาที่ โอ้แล้วสตอรี่ฮะโดนบิ๊กบอสเก็บน็อกดาวน์ลงไปแล้ววงขึ้นบนจริงๆฮะ วงขึ้นบนจริงๆฮาทินครับ ไวตามิวครับ วิตามินซี โอ้แล้วสตอรี่เรียบร้อยก็โดนเกมเกมไป แล้วล็อกโคฮะหน้ายูซีไมรันออกจากเกมไปครับแล้วแรมโบ้โดนอีกแล้วฮะ กำแมนนะ กำอุ้ยไม่ใช่ดิกำกำฮัมครับ แรมโบ้ซ้ำจากเกมไปครับแล้วตรงนี้เอ้ย อามันโดครับเฟิร์สช็อตไม่โดนครับแล้วแดนสไตล์โดนสปายเก็บน็อกดาวน์ลงไปครับหมุนปุ้ยบันเทิงศิลป์ครับเปิดประเด็นมาแล้วครับ เร็วรอเข้าอยู่สัน จับหน่อยเมโลดี้หน่อยเมโลดี้อยู่อยู่สล็อตไหนจ้าเมโลดี้เมโลดี้สล็อตไหนโอ้โหแล้วโดนเก็บน็อกดาวน์ฮะ เออเมโลดี้อยู่สล็อตไหนอะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง ขอดูจังหวะนี้ก่อน ขอบคุณวิตามใหม่นะครับ เอ็ม ห้าหก โอ้โหเราหายสองฮะ แล้วโดนซ้ำจากเกมไปครับบารอนจัดให้ฮะแล้ววิตามินซีว่าไงฮะ วิตามินซีขยับขยับ อุ้ยแล้วมีซีเหลือแค่คนเดียว เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ดิเหลือบารอนอยู่ อู้แล้วเก่ง แล้วโอ้ แล้วโอ้โหขึ้นสโคบรอนานไปหน่อยครับเหลือบารอนกับนูสโคบฮะไม่มีเลือดกันทั้งคู่ครับ สิบห้าหรือเปล่าวะสัน ไหนเมโลดี้อยู่นี่เหรอ เจ้าไม่เห็นอย่างอยู่นี่ เจ้าคือบ่ไปหาปืนเอามา จัดไป <laughs> ไม่เห็นว่ากันไม่เห็นอย่างอยู่นี่ โอ้ยเนาะ เอาเอา อ่ะ นี่ฮะ นี่จัดให้ครับ แล้วมีซีดเรียบร้อยครับดูวิวซีเก็บจากเกมฮะ มึงผู้สาวเต้นก่อน นี่ ท่าทางเงี้ยง <laughs> ไปไปหาเก็บปืนบัดนี้ <laughs> เขาสิมานั่งยิ่งเนี่ย โอเคครับไปเดินทางฮะ แล้ววิตามินซีสิลงไปยังไงล่ะเนี่ยนั่นตายอีกแล้วนั่นน่ะอู้แล้ววิตามินโดนบารอนนะยังไม่จบครับขอบคุณหมีหนึ่งพันตัวด้วยครับ ของคุณเมโลดี้นะฮะเฮ้ยบารอนยังเหลือนึกว่าหมดแล้วครับ บารอนคนหนึ่งเลือดหยดสุดท้ายของเขาครับ ไหวไหมอู้ไม่น่าไหวนะนัดเดียวน่าจะไปสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วครับ เจ๊ฝนขยับขึ้นมาแล้วคุณซีว่าไง น่าเรียบร้อยนั่นแหละครับ ดูนัดเดียวก็ไปหวันนะโอ้แล้วไม่ได้ซ้ำไวตามิวด้วยครับไวตามิวยังได้เล่นครับแต่ว่าเสียแมนโดไปหนึ่งคนนะได้มาสี่คิวสวยๆ ตรงนี้ครับ มีตรงไหนฮะ น้ำหนาวครับ โซจูเหมือนจะ หลุดหรือเปล่าครับน่าจะหลุดนะเพราะว่าเสียแรมโบ้แล้วก็สตอรี่ไปแล้วครับน่าจะหลุดนะ อยู่ในน้ำกันแล้วเซอร์บอยได้รถมาแล้วครับ ไม่เก่งแต่ก็จะเล่นครับมาเลยครับมาเลยครับ ไม่เป็นไรครับเราเล่นสนุกสนานกันครับสนุกสนุกครับ อู้เราไปต้องไปเจอเต็งหนึ่งนะ ข้าขับไปแบบนี้เจอเต็งหนึ่งอะ กำนันนกครับรออยู่แล้วครับ อู้สวยฮะทีมสองขับมาเจอกำนันนกนะ ขยับมาเจอเต็งหนึ่งแบบนี้ก็ไปแล้วครับเดอร์บอยเอ้ยเกือบครับ โดนแบ็คพริงนะเทรด เทรดสวนคืนมาครับหายครับกำนันนกว่าไงทีมงาน ช่วยกำนันนกยังไงฮะ โอ้กำลังจะชมนะชมอยู่หลัดๆครับ เดินมาไหมแบ็คพิง มาเซอร์บอยครับ เซอร์บอย เอ็ม สิบหก เขามาแล้วเซอร์บอย เซอร์บอยเทพมหาเทพแห่ง เอ็ม สิบหก ก็ต้องให้เขาครับ หมดหาเลยกำนัน <laughs> เซอร์บอยบอกไปดีกว่าครับ ไม่ไหวนะเจอเต็งหนึ่งแบบนี้ฮะ อันตรายครับ แล้วดำแดดนะได้น็อกดาวน์มาเหมือนกันครับดำแดด มีบมีบอยู่แล้วแล้วยังไง โอ้ย นั่งรอตั้งนานนะนอนรอเลยครับ นอนรอแล้วซ้ำออกจากเกมเลยโอ้ยาหอมเงายังไงเอ่ยเมโลดี้ไหวไหมเมโลดี้ นี้เก็บสโมกไว้ครับ มีเบบีรออยู่ตรงนี้ฮะ ว่าไงครับรอเพื่อนอยู่เพื่อนมาหรือยัง หนึ่งหนึ่งก็ไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่ครับ ถ้าน็อกนี่น่าจะหายครับ ถือโมโลทอฟ วิ่งวิ่งอยู่อยู่เข้าไปครับ จีบ็อกครับบอกบังไม่โดนครับ อืมเอียงเหรอเสียงเอียง โอ้มีมีระเบิดอันนี้น้ำตีจับเวลาน้ำบ่เอาคือดีแท้ โอ้แล้วสูแบดได้ดับอุ้ยมาเจ็บแท้ เมโลดี้ว่ายังไงลูกนี้หายเลยครับจีบ็อกเอาระเบิดเอียง มันเป็นระเบิดเอียงเอาแล้วโดนทีมตัวเองด้วยครับหัวดอ อ๋อเป็นไอ้นี่ หน้าไม้อ๋อเป็นหน้าไม้ เรียบร้อยครับโอ้มีหน้าไม้ด้วยครับ โอ้แล้วสักหลุดครับ ได้มาหนึ่งคิวแต่เสียไปหนึ่งผู้เล่นครับ โอ้หนาไม่หนาไม่ เป็นตะมวนตัวละ เหมือนจะมีประเด็นกันตรงนี้ฮะ ไทยว่าไงไทย โอ้ยเอ็มนายฮะ ได้อาริสานกดาวโอ้ว่าไงฮะน้ำหนาว มากันสามเกมนี้ แล้วเมียบอยู่อย่างโอ้แล้วนอนอยู่นอนอยู่ก็เรียบร้อยครับชมพู แล้วหมดหรือยังตอนนี้เหลือน้ำหนาวคนเดียวครับ น้ำหนาวก็ยังเมียบอยู่โอ้มาคือเมียบกันเถอะเนาะยังบ่เนาะ ยังบ่เนาะ ยังเป็นคนบ่เนาะน้ำหนาวข่อย ขึ้นสักขูเปลวอยู่ หลังมาหลังมาหรือยัง หลังมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับเอ็มไนน์ครับ จบอันดับที่สิบเจ็ดไปครับฝั่งนี้ได้มาสี่คิวฮะเอาแล้วเซเว่นเคครับโดนโนสองครับเก็บนกดาวลงไปแล้วโดนลากออกจากเกมไปเลยครับ โอ้เรามาเจอกันกลางป่าครับ โอ้แล้วหลังมาร็อกโคร็อกโคร็อกโคยิงมาอย่างครับยัง แล้วเซเว่นเคอู้แล้วโนสองแขวนพระอะไรครับยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่เกมหน้าหาตี้ครับโอเคฮะเดี๋ยวผมหาตี้ให้ครับ ขยับเดินมาแล้วครับ ถอยไปก่อนนะ ได้มาหนึ่งคิวแล้วก็ถอยออกไปฮะ หัวดอฮะได้มาหนึ่งคิว ตรงนี้เอามากับน้องนมแต่อูแต่ว่ากระเจียวครับ กระเจียวคนเดียวก็เสียวได้หายสองตรงนี้ครับโอ้โห กำนันนกโดนอีกแล้วครับ โอ้แล้วเป็นกระเจียวเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับแชมป์เก่าเกมที่แล้วครับ โอ้หายสี่ไหมฮะน้องนมน้องนม ยังไง ไหวไหมฮะ โอ้แล้วหัวดอหัวดอครับกลางครับลากลากไปตามแนวฮะ ลากไปตามแนวชายฝั่งแล้วจั่วสะโพกจั่วสะโพก ไม่โดนครับ นี่น่าจะชุบกันขึ้นมาได้หนึ่งครับ แต่กำนันนกเนี่ยน่าจะต้องปล่อยแล้วครับ โอ้ยแล้วน้องนมวิ่งมาจะมาชุบกำนันนกฮะ ว่าไงกระเจียว กระเจียวซ้ำน้องนมออกจากเกมไปแล้วโอ้น่าจะหายสองแล้วครับตรงนี้อ๋อสวัสดีกำนันลือครับ เอฟ ซี กำนันนกว่ากันแล้วน่าจะหายสามไหม กำนันนกไหลตายไปครับ มาเด้อกำนันลือเด้อ น้องนกโดนลากจากเกมไปอีกโอ้โหกระเจียวทำพิษอีกแล้วครับ แล้วเอ็มมาโดนแคนดี้เก็บน็อกดาวน์ลงไปแล้วอบตบูตบูหายอีกแล้วครับอบตบูเหลือหัวดอแค่คนเดียวครับหนึ่งเก็บสี่หนึ่งรุมสี่แล้วโนสองได้ร็อกโคแล้วโซแบดได้แคนดี้คืนมาโอ้แต่ว่าหลังมาหลังมาใครเว้ยโอ้โห แล้วใครมาไม่รู้ครับ มาถูกจังหวะพอดีครับกระเจียวโดนเก็บจากเกมไปฮะหลังแตกครับ แคนดี้นั่งน็อกดาวน์อยู่ฮะ กระเจียว กระเจียวถึงเจ็บแล้วล่ะแต่อบตบูน่าจะรอดไหมเมื่อกี้ อืมบังใครบังใคร บังใครต้องสาวต้องมาก่อนบังใครต้องรีบมาชุบฮะ โอ้บังใครบังใครยังรอดครับเอาเรื่องจัดว่าสัน เมียนครับมันสุดยอดเลยบังไข่เอ้ยบอแมนกระเจียวไหม โอ้แล้วลูกนี้ฮะลูกนี้ว่าสันจังหวะนี้ครับโอ้แล้วหัวมันโผล่นิดนึงครับ แล้วแกรนี่โดนย้อยๆกิ้งหลุนหลุนเข้าไปบังใครหายครับนั่นแหละฮะ แล้วแคนดี้แคนดี้แคนดี้ยังได้อยู่แล้วบังใครโดนซ้ำออกจากเกมไปครับไม่อุตส่าห์มาชุบสาว เราแล้วสปายครับ ทำให้แล้วเรียบร้อยครับโดนเก็บเกมไปครับเอาแล้วแคนดี้โดนหลังเข้าไปอีกแล้วครับ ยังไงเนี่ยแล้วเจมนนะ เจมนวิกฤตไหม ยังไงดีนะเจมนเจมนขยับเข้ามาต้อง set smoke ก่อนแล้ว อุ้ยเอ็มมาเอ็มมากำลังเดินครับเอาแล้วเซตปิดถนนไว้ก่อนทำเป็นทางเดินครับค่อยๆวิ่งเข้าไปฮะ ค่อยๆค่อยๆวิ่งโอ้แล้วโดนซ้ำจากเกมไปเลยครับโซแบดแม่ก็เห็นข้างหลังครับ มาแล้วยังไงเจมอนเจมอนขึ้นสโคปคูณหกมาแล้วมาวัดกันลงมาสั่นโอ้โหไม่ได้ครับเจมอนแล้วโดนลากจากเกมไปเลยครับ แล้วสูจูครับส่วนเอาไปกินแล้วโซแบดไอ้สปายได้เอ็มไนหายเหมือนกันครับเอาละหลังมาสองหนึ่งเอ็มมา แล้วสักก็ไหลไปเหมือนกันครับสูลงไปกินล็อกล็อกขาดเรียบหนีหายสองหนึ่งหนึ่งแล้วตรงนี้มาดู ดี บี เอส ดี บี เอส ดี บี เอส เจอกัน ดี บี เอส โอ้เจ็บมากครับเจ็บมากสปายสปายเจ็บมากยังได้ไหม สปายหลังไปก่อนวิ่งบนบน วิ่งวิ่งบนบนก่อนนะวิ่งวิ่งบนบน วิ่งวิ่งบนบนวิ่งวิ่งวิ่ง สอยยิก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 อะสอยยิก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  โอ้แล้วเรียบร้อยครับสู่แบด จัดให้ครับแปดคิวไปแล้วครับแต่ว่าเสียผู้เล่นไปสองคน อ่ะลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันยาวๆครับหนึ่งเก้าหนึ่งส่งเข้าประกวดครับ เช็ดสโมกแนวสันปิดปิดปิดสโมกไว้ก่อนโอเคฮะชุบเรียบร้อยครับ โอ้แล้ว นอกวงก็ยังยังอยู่ฮะ บิ๊กบอสครับ กำกำหำฮะโอ้ยซื้อไหมโอ้แล้วอบตบูว่ายน้ำครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลอู้ตะวันเนียป่ะเออแล้วโลกนี้ฮะเฮ้ยจังหวะนี้หัวดอครับหัวดอทำได้ดีทำได้สวยมากครับหัวดอ ว่าไงบิ๊กบอสบิ๊กบอสบิ๊กบอสหายไหมหายยังไม่หายหัวดอหัวโดดได้ล็อกดาวน์แล้วแล้วยังไงอบตบูอบตบู เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก อบตบูแล้วเรียบร้อยจบเลยครับจบอันดับที่ สิบเอ็ดไปครับแล้วฝั่งนี้ได้มาห้าคิวไปแล้วครับมากันแค่สองคนครับห้าคิวแล้วก็ reset กันขึ้นมาได้ฮะ วงใกล้ๆครับน่าจะเข้าได้อยู่ครับตอนนี้เหลือสิบทีมสิบเก้าชีวิตนะฮะ วงไปอยู่ที่ พาราไดซ์ฮะพาราไดซ์ยังเล่นได้ครับ เหมือนมีรอดักอยู่ฮะสำหรับ น็อตตี้ครับ มีรถมาแล้วครับ ว่าไงน็อตตี้ เอาไหมจ๊ะ ปล่อยแล้วโอ้แล้วเจ๊เดี่ยวครับ เจ๊เดี่ยวเพิ่งจะ เอ้เพิ่งเจอเจ๊เดี่ยวครับ เจ๊เดี่ยวมากับเนรคุณนะแล้วก็โนเนมฮะ เมียนอยู่บ่มันเนรคุณอยู่บ่นั่น อ๋อเนระคุณนะไม่ใช่เนรคุณนะ อาจารย์ผมไปหมดแล้ว <laughs> ระดับอาจารย์เขาไม่อยู่โดนดอก ระดับอาจารย์เขาไม่อยู่กันนานนะครับขอบคุณคุณมนมนแคนด้วยครับ ผู้ตามใหม่โอ้มนแคนแกนคุณบ่มาติดตามคนนี่แม่นอยู่บ่นี่ตัวจริงอยู่บ่ มาเด้อพ่อใหญ่มนแคนเล่นเกมเด้อ ขออนุญาตติดตามครับขอบคุณครับขอบคุณคุณมนแคนครับ ขอเพลงแน่ ขอบคุณคุณหนูด้วยครับ หัวใจส้มนะหนึ่งพันดวงนะ เล่นไหมวันนี้ ฮูฮูแอมฮะ อยู่พาราไดซ์คนเดียวครับ จอบอยู่แล้ววงกำลังอัปเดตครับ ตอนนี้นุกูลอุ้ยมาคนเดียวด้วยครับนุกูล ไม่จ้าสัน ตีเจเดียวแล้ว นะครับ แต่หลุดอ๋ออ๋อหลุดหลุดมากครับเจเดียวบอกแต่ว่าหลุด <laughs> ขอบคุณคุณ ที เอ ดับเบิลยู เอ็น นะครับหัวใจส้มหนึ่งพันดวงนะครับผมครับบอหมานมาสันเอาเหลือหูแอมครับกล้องมึงจับเมื่อกี้ครับโดนเก็บออกจากเกมไปฮะโนศูนย์ครับจัดให้ครับมากับโนสองได้มาสี่คิวครับสองคน ตอนนี้เหลือเก้าทีมสิบแปดชีวิตครับเซอร์บอยก็ยังอยู่ฮะโอ้แต่ว่าเสียแบ็คพิงไปแล้วครับเซอร์บอย รอลงนะครับอ้ายโอเคครับเกมหน้าฮะเกมหน้าเกมหน้าเกมหน้าเจอกันครับ รอกันอีกสักครู่ครับ ฝั่งนี้ก็มากันสองเหมือนกันนะได้มาห้าคิว บิ๊กบอสนะช็อตสวยๆเมื่อกี้ครับ ได้มาสี่ริม ต้องรอวงแล้วครับ ต้องรอวงอัปเดตผมว่าวงน่าจะออกจากพาราไดซ์ฮะ ดูจากลักษณะนะ สายเมฟครับ <laughs> จัดไปจัดไป เนี่ยเรามันเมฟอยู่แล้วไง ไอเราก็ชอบเมฟซะด้วยนะครับ เมโลดี้ยังเหลืออยู่ป่ะนี่เอาเมโลดี้ยังเหลือครับ เอาละครับนอนเป็นงูเขียวหางไหมอยู่แถวนี้แหละครับ เมโลดี้ฮะ ได้มาหนึ่งคิวครับ จอบยังเนาะมาจอบกันเถอะ เอาหมุนหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป เป็นตะข่ายเนาะ หมุนเข้าไป <laughs> เป็นตะข่ายเนาะเจ้าเนาะ เอาละครับโอ้ยวงออกจากพาราไดซ์จริงๆครับเดี๋ยวขอตัดไปที่พาราไดซ์รีสอร์ทแอนด์สปานะจะมี fight กันเข้าวงนะฮะ ต้อง fight กันเข้าวงฮะ ของเต็มเป๋าเฝ้าแต่บ้านครับ <laughs> เนื้อธรรมดาละออกจากบ้านบ่ได้เอาเจ๊เดี่ยวมาแล้วครับ มีคนเปิดเปิดจุดให้เจ๊เดี่ยว เจ๊เดี่ยวนี่เหมือนฉลามมาได้กลิ่นคาวเลือดครับ เกมนี้บอกเจ๊เดี่ยวบอกขอไก่นะ เจ๊เดียวบอกขอไก่ตายทำอะไรต้องรีบทำนะเพราะว่า อ่า Sanhok เนี่ยท้ายๆเนี่ยช่วงวงท้ายๆมันจะบีบเร็วมากนะครับ ช่วงท้ายๆนี่จะบีบเร็วมากโอ้เขาออกไปแล้วฮะจอบไม่ได้แล้วเจ๊เดียวต้องไปแล้วฮะอีกสิบวินาทีครับ มีนอตตี้นะอยู่ตรงซ้ายครับ ไปแล้วโนสองโนศูนย์ไม่เล่นแล้วครับ ไปเข้าวงดีกว่าครับ เอาละวงอัปเดต แล้วเหมือนจะมีประเด็นนะตรงนี้ฮะ จุ๊บจ๋า เนี่ยจุ๊บจ๋า นี่ขอไปก่อนนะ เอ เค ลูกรักโอ้โหแล้วก็เตรสวนคืนนะเจ็บมากครับ อู้แล้ววิตามินซีเดินมาแล้วเอาเอาปืนลั่น โอ้เมโลดี้ฮะ นี่ครับมามึงถึงเจ้าถึงหน้าไม่คอยเทียบมันว่านี่นี่นี่มีหน้าไม่เอาที่ โอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับหน้าไม้ไม่ได้ช่วยอะไรครับเอาละยังได้อยู่บีบีว่าไงบีบีวิ่งมา บีบีวิ่งมา จอบอยู่แล้ว ได้ไหมได้ไหมตรงนี้หายหายไหมหาย โอ้ไม่ได้ฮะ เอาละเน็ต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 ขัดเน้นเน้น โอ้แล้วฝนวิ่งมาเลยนะฝนไอ้ฝนไม่เห็นนะ โอ้ยจุกไปไม่โดนเลยครับเบบี ยังไงจะเบบีโอเบบีแล้วซ้ายเปิดก็เรียบร้อยครับ จบนะอันดับที่เก้าไปครับสำหรับแก๊งสาวสวยของเราครับ เซอร์บอยเมฟไว้ก่อนครับ เนี่ยวิตามินซีใจร้ายเหลือเกินครับหกคิวไปแล้ววิตามินซี คนเดียวฮะ เอาแล้วเจ๊ฝนโดนครับมีมา โอ้กำหำครับมา จะเข้ามาเคลมแล้วบิ๊กบอสโดนเก็บน็อกดาวน์ลงไปฮะแต่ว่าขวายังเปิดอยู่วิตามินซี วิตามินซีขวาเปิดอยู่ ยังไงวิตามินซียัดแล้วฮะ มีต้นเต้บังไว้เข้าโขดหินเอาละชุบไปตะมิวก่อนครับ ตรงนี้ว่าไงก็ชุบเหมือนกันครับ กำหำฮะอู้แล้ว โมโลทอฟใครมายังไม่ถึงครับ เอาละชุบกันกลับขึ้นมาได้ฮะ แล้วใครวิ่งอู้วิตามินซีวิ่งฮะแล้วน็อตตี้โดนเนรคุณจัดให้ครับโอ้เก็บเกียร์ไปน็อตตี้แล้วสูแบดได้ โอ้เนมน็อกดาวน์ลงไปครับแล้วโดนซ้ำจากเกมไปโดยโซแบดแล้วไวตามิวโดนลูกนี้เนตใครมาเออแล้วโมโลทอฟมาอีกวิตามินซี โอ้แล้ววิตามิวโดนซ้ำจากเกมไปเลยครับแล้วสองหนึ่งจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้วิตามินซีโอ้แล้วข้างหลังอะบนเขาก็ยัดกันอยู่แล้วป่าป่ามาแล้วเรียบร้อยหายวิตามินซีแปดคิวไปแล้วครับ โอ้สองคนนะ บิ๊กบอสเจ็ดอีลิมคนเดียวไม่ธรรมดาครับ บอกได้คำเดียวว่าทำแล้วเอ็มมาครับมากันสองคนเหมือนกันนะตรงนี้ เหลือสองคนนะไม่ใช่มากันสองครับ โอ้แล้วเจ๊เดี่ยวครับวิกฤตแล้วครับ เข้าวงช้าครับเจ๊เดี่ยวว่าไงฮะมากันนี้ละคุณ ยึกยักยึกยักหาอยู่ เห็นไหมครับยังครับ หาต้อง set smoke เล่นล่ะครับ โอ้แล้วเจ๊เดี่ยว option ไม่มีเลยครับ มาจังไหนโจมาจังไหนก่อ โซแบทรอรับอยู่แล้วฮะโซแบท เอาแล้วเนตเข้า smoke ไปก่อนแล้วเนรคุณนะ เนรคุณ เพรสวนขึ้นมาเหมือนกันแล้วเจ๊เดี่ยวว่าไงเจ๊เดี่ยว เจเดียวเอ็มม่ารอรับอยู่แล้ว เจเดี่ยววิ่งก็ ยังยังเจเดี่ยวเรียบร้อยครับไม่ไหวแล้วเซอร์บอย เซอร์บอยฮะได้ kill หรือเปล่าเมื่อกี้เซอร์บอย แล้วโนสองโนศูนย์โดนโซนครับ แล้วเซอร์บอยเรียบร้อยครับบนบิ๊กบอสจัดให้ครับหายเลยแล้วนี่ละคุณวิ่งมาเอ็มม่าจัดให้ครับเรียบร้อยเข้าวงทันมาอย่างทันอยู่โอ้โหเฉียดฉิวมากๆครับ เอาละตรงนี้เหลือกัน สี่ทีมหกชีวิตแล้วครับ มาลุ้นกันนะ ช่วงท้ายๆมีนุกูลนะอยู่ในวงครับคนเดียวมีรอเลยครับ กูแต่โนสองครับเพื่อนเมื่อกี้โซนเอาไปกินแต่จะเข้าวงยังไงครับโนสอง number two ครับ โอ้แล้วยี่สิบสองเขาเล่นดีเหลือเกินนะมากันสองคน เมียบไว้ก่อนนะพ่อสอนไว้ครับ ยึกยักยึกยักอูแต่ว่าต้องเข้าวงนะ อีกสิบวินาทีครับวงอัปเดต อูเล่นยังไงครับ ต้องวิ่งเข้าไปในบ้านก่อนนะอันดับแรก เช็คเช็คเช็คขวาไม่น่าจะทันแล้วครับต้องไปแล้วครับต้องเดินทางแล้วครับวงมาแล้วครับ หนูนะนะเห็นบิ๊กบอสอยู่ ค่อยคลานเข้าไปดูมาดู step นี้คานการคานต่ำมาใช้สูตรพ่อใหญ่รีเฮียครับ อู้เรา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 ไปเจอเอมม่าเจอเอมม่าเอมม่าขวาเปิดขวาเปิดโนสองเอมม่าเห็นแล้วครับแล้วก็เรียบร้อยครับหายแล้วขวาเปิดเหมือนกันเอมม่า โดนนุกูลมาข้างหลังครับโอ้ เผลอไม่ได้ครับนุนุกูลได้มาแล้วตรงนี้ยังไงโซแบท โซแบท จ้องนุกูลไว้แล้วครับ option นะอูแกรเนต อู้แล้วมา steal kill เอมม่าไปเฉยเลยครับ แล้วนุกูลยังไงครับนุกูลอุโซแบทโดนหลังด้วยครับ โซแบทเดินโซแบท ยังไง smoke ปิดหลังไว้ครับ เนี่ยนุกูลไม่ได้ kill นะเมื่อกี้โดน steal kill ไปครับแล้วฝั่งนั้นโอ้แล้วเนตนะเน้นมากครับ มาเน้นๆเลยครับโซแบท หก elim ไปแล้วนะตรงนี้ครับ โอ้แล้วซ้ายขวาหน้าหลังมาแล้วครับ โอ้เสดิร์ดเสดิร์ดไม่รู้จะหยิบปืนไหนแล้วเรียบร้อยครับเอาละสองคนนี้ได้แชมป์จริงครับ เฮ้ย เฮ้ยมาสองฮะ ต้องปรบมือฮะ มากันสองคนครับ อืม แล้วสายเดินลุยด้วยนะ อันดับที่หนึ่งครับกำหำฮะ ซูแมนนะส่งเข้าประกวดนะครับกำหำบิ๊กบอสนะครับได้มาทั้งหมดสิบเอ็ด kill ฮะ โอ้ เอ็ม วี พี เกมนี้ต้องให้เขาจริงครับบิ๊กบอสครับ อันดับที่สองฮะ อ่านว่าอะไรเนี่ยไทยใช่ไหม เอ็ม ไนน์ เอ็มมา โซแบทครับได้มาสิบสาม kill ครับอันดับสามลูกกูนะไม่ kill ติดไม้ติดมือเลยอันดับสี่ โนศูนย์โนสองครับได้มาสี่ kill ครับส่วนเจ๊เดี่ยวครับ โนเนมนิลคุณนะได้มาหนึ่ง kill ครับ จบอันดับที่ห้าไปครับบิ๊กบอสครับเก้า elim ครับแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด damage ครับ โอ้วิตามินซีชุบเพื่อนไปสี่ครั้งครับ